นี่วันนี้เราพามานอนกันที่เกาะล้านนะครับ ทุกคนนี่จะเป็น feel เต็นท์แคมป์แคมป์แบบนี้นะฮะด้านหลังเป็นภูเขาสวยๆนะฮะนี่และให้ดูด้านหน้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวที่เห็นอยู่นี่คือน้ำทะเลเกาะล้านทุกคนน้ำใสมาก จะเห็นเป็นมุมสูงเลยเนาะเธอเนาะ
ใช่ แล้วคือตรงเนี้ยสะดวกมากเดินจากท่าท่าเรือตรงนู้นน่ะ เดินมานิดเดียวถึงที่พักแล้ว ใกล้มาก
ใช่ตรงนี้เขาจะเรียกว่าหาดตาแหวนนะครับ ทุกคนนี่ให้ดูนะตรงปลายนิ้วผมนี่ฮะเขาจะเป็นท่าเรือที่มาจากพัทยานะ เดินมานิดเดียวเนี่ยคือถึงที่พักเลย ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นเหมือนย่านเศรษฐกิจของหาดตาแหวนเนาะ
ใช่ คือตรงเนี้ยจะคึกคักมากอยู่ติดกับเซเว่นแล้วตอนเย็นก็มีแบบว่าร้านนั่งชิลริมทะเลด้วยคาเฟ่คาเฟ่อะไรเพียบอ่ะ
เยอะ เยอะคือเยอะมากเอาไปป้าสวัสดีครับพี่ๆกันลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ห้องพักของเรานะครับ นี่ให้ดูนะ ของเราพักห้องนี้นะ ทุกคนข้างหน้าเขาก็จะมีเก้าองเก้าอี้นะ มีที่ตากผ้าอยู่ด้านหน้านี่ แล้วก็จะเป็นเต็นท์เนาะเอาไปป้าพาเข้าไปดูข้างในหน่อยค่ะลูก ข้างในมีอะไรบ้าง ดูสิ
ไม่มีเตียงค่ะ
ข้างในมีเตียง แล้วก็จะเป็นไอ้พวกมินมินิบาร์น้ำดื่มอะไรแบบนี้เนาะ มีผ้าขนหนู มีแอร์ด้วยนะ อันนี้เป็นเต็นท์แอร์เนาะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
เย็นไหมเย็นไหม
เย็นค่ะ
ออกมาให้ดูด้านนอกครับนี่ ก็จะเป็นแบบมีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรแบบนี้นั่งชิวๆรับลมตอนเย็นอะเนาะ
ใช่แล้วจะบอกว่าข้างล่างเขาก็มีคาเฟ่ด้วยนะ คือเหมาะมากใครที่แบบมากับแก๊งเพื่อนหรือมากับแฟนนะ
จำนวนห้องพักเท่าที่ผมมองนะทุกคนเขาจะมีไม่ได้เยอะนะ น่าจะประมาณสิบกว่าหลังแค่นี้เองเนี่ยเท่าที่มองด้วยสายตานะเขาจะเป็นโซนอาบน้ำอยู่ข้างหลังเนาะ
ใช่คือตรงเนี้ยเขาจะเป็นเหมือน
เป็น
feel แบบเต็นท์เต็นท์เนาะแล้วก็เป็นห้องน้ำรวม
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำดีกว่า
ไป
ห้องน้ำเขาก็จะแยกชายหญิงนะนี่หญิงอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ชายอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่พาไปเข้าไปดูห้องน้ำชายนะโอเคไหมโอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำชายก่อนในห้องน้ำเขาก็จะเป็นห้องอาบน้ำอ๋อมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย แล้วก็มีสบู่มียาสระผมให้นะทุกคนนะเป็นห้องอาบน้ำแยกแบบนี้นะทุกคนอ่าแล้วก็ห้องสุขภัณฑ์ห้องสุขาเนาะโถชงโชชี่นี่อ่างล้างหน้านะคะแต่ของผู้หญิงเป็นไงไม่รู้มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนี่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 ของผู้หญิงโอเคไหม
ของผู้หญิงเขาก็จะมีเป็นห้องอาบน้ำสองห้องแล้วก็เป็นห้องนั่งฉี่อ่ะอ่า
อ่าประมาณนั้น <laughs> ห้องช่างฉี่
คือนึกคำไม่ออกไงก็คือมีประตูปิดให้ทุกห้องแบบเป็นส่วนตัว
<laughs> เขาเรียกห้องนั่งฉี่เหรอลูกสอนแม่สิหรือสอนแม่สิ <laughs> ชักโครกเออแม่ไม่รู้เรื่อง
เป็นชักโครกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เอาจริงคือมาเกาะล้านนะก็บ่อยนะแต่ไม่เคยนอนหาดนี้เลยแต่ก็ดีเหมือนกันนะเธอคือมีของกินให้ซื้อเยอะดีอะแล้วก็สะดวกดีเนาะใกล้แบบแหล่งแบบแหล่งที่เราชอบเลยอะเออ
ท่องเที่ยว คือเดินลงไปก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยทุกคนดู น้ำใสๆแบบนี้เดินลงเล่นน้ำก็ได้กลางวันนักท่องเที่ยวก็เยอะดีเนาะคึกคักเนาะ
ใช่หรือว่าใครที่แบบอยากมาเล่นกิจกรรม banana boat อะไรตรงเนี้ยก็คือมีหมดเลยเนาะ
เอาง่ายสะดวกเนาะและที่นอน
ใช่
feel พักแบบนี้นะทุกคนผมว่ามาเป็นแบบเป็นแบบคู่รักอะนะ
ใช่หรือว่ามาแบบแก๊งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราจองมาคืนละพันแปดนะห้องหนึ่งก็คือนอนได้สองคนเนาะเป็นเต็นท์เล็กแต่เขาก็มีเต็นท์ใหญ่นะก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้
คู่รักมาสองคน อ่า ใช่ อ่าที่อันนี้เขาชื่ออะไรนะ
Tawan Caza Sky อะไรนะ Sky Camping อ่า
อ่านี่บรรยากาศเป็นแบบนี้นี่อ่า
ใครอยากมาเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันตอนนี้ขอพาเด็กไปพักผ่อนก่อนไปเล่นน้ำไหมคะ
<laughs> เล่นน้ำไหม
เล่นค่ะ
เล่นค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วยโอ้ย
โอ้ย
จอเบลอหมดแล้วไอ้มา <laughs> หน้าเหมือนกันเลยดูดิ <laughs> ยิ้มหน้าเหมือนกันเลย
แล้วมันก็เหมือนกับป๊ากับแม่เลย
อ๋อหน้าเหมือนป๊าป๊ากับแม
เออเหมือนกับป๊ากับแม่
โอ้โห
่โอ้
ตัวแสบ <laughs> โอ้
อืม <laughs> อาจุ
ย
<laughs>